ในคลิปนี้ ผมจะมาสร้างฐานทัพของ TV Man Speakerman และ cameraman เพื่อที่จะปกป้องฐานทัพของเราจากแก๊งของ Skibidi Toilet มาดูกันนะครับว่าผมจะสามารถสร้างฐานทัพได้มากแค่ไหน และจะสามารถเอาชนะกองทัพของ Skibidi Toilet ได้หรือไม่มาดูกันเลย Let's go เฮ้สวัสดีครับทุกคน และตอนนี้นะครับทุกคน map ในการสร้างฐานทัพก็ได้อัปเดตใหม่แล้วนะครับทุกคน โอ้โห และนี่ก็คือ map ใหม่นะครับ เราจะต้องสร้างฐานทัพอยู่บนเรือนะครับทุกคนซึ่งเป็นกองทัพของ Speakerman Cameraman แล้วก็ TV Man วันนี้นะครับผมก็จะมาสร้างกองทัพที่สุดโหดเลยนะครับทุกคนของ Clockman นะครับนี่คือตัว Clockman ที่เรามีอยู่นะครับโอ้โหอัปเกรดไป15,000เลยไอ้ชุบนี่ฮ่าตอนนี้ฉันกลายเป็น Clockman level 2แล้วเอาชุบไอ้เต้นโชว์สักหนึ่ง step หน่อยไอ้ชุบอ่ะอัปเกรดต่อครับชุดนี้เป็น Clockman level 3เฮ้ยโคตรเท่นะครับ Clockman level 3มา ถ้าเราอัปเกรดให้เป็น Clockman level สูงสุดใช้เท่าไหร่เอ่ยโอ้โห400,000เลยเหรอเนี่ยเฮ้ยยังเยอะเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นไททันนะครับต้องใช้ทั้งหมด 399 Robux นะครับไอ้ Clockman ตัวเนี้ยใช้ทั้งหมดเท่าไหร่เอ่ยไอ้ตัวนี้เป็นตัวคริสต์มาส Clockman เฮ้ยโคตรเท่นะครับใช้เท่าไหร่มาเนี่ยใช้ได้ไหมเอ่ยคริสต์มาส Clockman อ่ะเดี๋ยวผมลองใช้หน่อยใช้เหรียญเท่าไหร่เราไม่มีเหรียญพอโอ้ยงั้นเอาตัวธรรมดาก็ได้นะครับทุกคน อันนี้ damage 200 damage 700 damage 600โอ้ยอันนี้ damage เยอะกว่านะครับ แต่ว่าผมว่ามันไม่เท่อะงั้นขอเป็น Clockman ไอตัวนี้ละกัน ใช้400,000ชิปนี่ฉันคือ Clockman ขั้นสุดยอด โอ้ยโคตรเท่ดูเอฟเฟกต์ทุกคนอุ้ยเอฟเฟกต์เท่มากๆนะครับนี่ฮะนี่คือเอฟเฟกต์ของมันเป็นไงเอฟเฟกต์ของข้าฮ่าฮ่ามาเลยค่ะพร้อมที่จะสู้กับพวกมันแล้วนี่แน่เดี๋ยวผมขอสร้างป้อมปราการก่อนเอาชิปหน่อยเดี๋ยวขอสร้างฐานทัพต่อนะครับทุกคน และนี่ก็คือฐานทัพของผมนะครับชิปนี่สร้างก่อนสร้างก่อนชิปนี่ชิปเราอยู่บนเรือนะครับ นี่คือกองทัพของผมครับได้ตังค์ด้วยชนะด้วยนะเซ เดี๋ยวผมขอเรียกหัวหน้ามันมาเลยแล้วกันนะครับฉันต้องการสู้กับบอสอาชิปอ่ะเอาบอสตัวระดับกากๆมาก่อนนะครับ ว่าเราจะสู้ได้หรือไม่ใน EP นี้เดี๋ยวผมขออัปเกรดให้เต็มๆเลยแล้วกันท่านทุกคน ผมขออัปเกรดร่างไหนดีนะหรือว่าเราจะสร้างบ้านดีฮะทุกคน EP นี้เดี๋ยวผมขอเน้นสร้างบ้านก่อนละกันนะครับอ่ะ EP นี้อาชีพนี้เฮ้ยนี่มาละทีมงานของผม และตัวนี้นั่นก็คือ cameraman อาชีพและนี่นะอันนี้ก็คือเรือของเรานะครับเอ้ยมาแล้วเรือของเราอาชีพนี่สร้างบันไดนี่สร้างกำแพงนะครับอาชีพนี่เฮ้ยลูกพี่มันมาแล้วลูกพี่เดี๋ยวผมจะจัดการมันเองนี่แน่มาแล้วทุกคนบอสใหญ่ฮ่าฮ่าฮ่าข้าจะบุกบ้านของแกข้าจะถล่มเรือของแกให้ระเบิดไปเลยเข้ามาดิเพื่อนข้าพร้อมที่จะสู้กับไอ้พวก Skibidi แล้ว แกต้องเจอกับ Clockman สุดโหดฉันนี่ได้เวลาหยุดเวลาชุบนี่พลังแห่งการหยุดเวลา ยังไงเอ่ยเชื่อโอ้โหเอฟเฟกต์โคตรเท่ มาดินี่แน่ก็มาดิเฮ้ยเฮ้ยวิ่งไอตัวนี้วิ่งฉันจะวิ่งเข้าบ้านแกฉันขอวิ่งก่อนแล้วนะไม่รอแล้วเฮ้ยเนี่ยเรียบร้อยนะครับเฮ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้โหต่อยแรงเกินเฮ้ยขอเก็บตังค์ก่อนอาชีพตอนนี้เรามีตังค์อยู่3 ล้านนะครับเดี๋ยวผมขอสร้างอาชีพนี้สร้างเรือของเราก่อนตอนนี้เราเริ่มมีกำแพงแล้วอาชีพอาชีพนี่แน่สร้างตัวละครนะครับ cameraman จัดการอะไรเพื่อนได้เลยลูกพี่ผมจะต่อยให้มันหน้าแหกไปเลยอาชีพนี่เอ้ย Clockman อีกหนึ่งตัวเฮ้ยอยู่ด้านบนนะครับนี่ไงเอาตีของ Clockman เฮ้ยโคตรเท่เฮ้ย Clockman ยิงได้ด้วยอาชีพนี่เป็นไง เท่มากๆอันนี้คืออะไรเอ่ยอาชีพอ่ะครับตรงนี้คือเป็นกล่องนะครับแล้วก็เป็นตัวอันนี้คือตัวอะไรเอ่ยอันนี้เป็นตัว telephone man ส่วนอันนี้ก็เป็นกล่องอาชีพนี่แล้วก็มี cameraman อยู่ตรงนี้อ่ะอันนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นกล่องแล้วก็เป็น Clockman อาชีพอาชีพอันนี้เป็นบันไดนะครับคนบันไดขึ้นมาบนนี้อาชีพนี่อ่ะเฮ้ยบันไดขึ้นมาด้านบนเรื่อยๆเฮ้ยเราสามารถสร้างขึ้นจากด้านบนได้ด้วยนะครับคนเฮ้ยมันจะเข้าบ้านผมแล้วเฮ้ยเพื่อนช่วยจัดการมาหน่อยตอนนี้เราจะต้องสร้างป้องก่อนโอ้โหชนะไหมเอ้าชนะเฉยเลยเฮ้ยโอ้โหแสดงว่าเราฆ่าหัวหน้ามันตายครับอ่ะนี่เหยียบอย่างเดียวครับอันนี้สร้างเลยนี่แน่สร้างอย่างเดียวนะครับเรามีตังค์เยอะชึบนี่แน่นี่แน่ มีอะไรบ้างเอ่ยเฮ้ยมีอีเวนต์คริสต์มาสด้วยนะครับนี่ให้เราเก็บนะครับอีเวนต์คริสต์มาสแล้วก็เอามาแลกของตรงนี้400แลกได้100,000แลกได้ไหม เฮ้ยแลกได้ไหมเอ่ยมันว่าจะแลกได้อยู่นะครับผมมีอยู่เท่าไหร่เอ่ย มีอยู่ทั้งหมด460เฮ้ย460เพื่อนอ่ะขอแลกหน่อยได้ไหมเอาชึบ460แลกได้ไหมเฮ้ยแลกหมดแล้วทุกคนโอ้โหแลกทีละเท่าไหร่วะเนี่ย150,000เลยนะครับแต่ว่ามันมีตัวละครนะครับโอ้โหใช้เป็นหมื่นเลยเหรอเนี่ยโอ้โหเยอะเกินตอนนี้เราไม่เหลือนะครับเรามีแต่ตังค์เท่านั้นนะครับเฮ้ยมาไม่แล้วฉันจะโจมตีเรือของแกฮ่าบ้านแกอยู่บนเรือใช่ไหมล่ะนี่เขาโจมตีบ้านของแกละก่อนเฮ้ยแล้วผมขอสร้างฐานทัพด้านหน้าก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าด้านหลังก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับมาเราไปสร้างด้านหน้าก่อนดีกว่าขอเก็บตังค์ก่อนชึบนี่เก็บมาอีกกี่หมื่นวะเนี่ยเยอะเลยนะครับ ขอสร้างเรือด้านหน้าของเราก่อนชึบนี่ มาแล้วเริ่มมาแล้วเรือด้านหน้าของเราเอาชึบมีเกียร์ด้วยนะครับ มันคืออะไรวะเนี่ยป้องกันพวก skibidi toilet ฉันคือเฮ้ยมันเป็นตัวปรสิตนะครับฉันคือ skibidi ปรสิตตอนนี้ฉันได้ควบคุมเพื่อนของแกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า แกไม่รอดหรอกเอ้ยไม่จัดการมาหน่อย Clockman ได้เลยเพื่อนได้เวลาใช้คาถาในการเสกให้พวกแกอาชุบนี่ยังไงเอ่ยเฮ้อไม่ต้องวิ่งเอ้ยอย่างโหดนะครับยังไงเอ่ยชนะเย่ชนะแล้วนะครับได้ตังค์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวขอสร้างก่อนนะครับตอนนี้เรือของเราอยู่ด้านหน้าตรงไหนวะเนี่ย เรือด้านหน้าของเราอยู่ที่ไหนเอ่ยได้อะไรมาบ้างยังไม่ได้นะครับร้านค้าล่ะ มันมีน้ำยาคูณ2 money คูณ2เงินใช้หมดเลยครับจุ๊บนี่คูณ2 wave เอ้ยหมดแล้ว มีตรงไหนเอ่ยที่ให้เราซื้อไม่มีแล้วนะครับมางั้นแสดงว่าเหลือแต่ด้านหลังเรือของเรานะครับเฮ้ยเราไปซื้อเรือของเราต่อดีกว่าเฮ้ยเรือของผมอัพใกล้เสร็จแล้วทุกคนหรือเปล่าโอ้โหมันมีชั้นใต้ดินด้วยนี่หว่าเฮ้ยโคตรตึงนะครับ นี่คือชั้นใต้ดินของเรือนะครับโอ้โห ทะลุมาถึงชั้นใต้ดินเหรอเนี่ยเยอะเกินอาชีพเดี๋ยวผมขอสร้างห้องใต้ดินก่อนก็จะเป็นกล่องอันนี้คืออะไรไฟเหรอก็จะเป็นพื้นนะครับมีกล่องมีพื้นเฮ้ยกระโดดลงน้ำด้วยเหรอเนี่ยเอ้ยขอปิดผนังก่อนเดี๋ยวแกเดินตกน้ำเฮ้ยเอาชึบนี่สร้างมีผนังมีห้องข้างล่างด้วยนะครับเฮ้ยอย่างเท่เลยครับ มีอะไรสร้างให้หมดเอาชึบนี่แน่นี่แน่ห้องใต้ดินอาชึบนี่แน่เฮ้ยโคตรเท่นี่คือที่ชาร์จแบตปะเนี่ยอาชึบนี่นี่คือท่อน้ำอะไรปะเนี่ยอาชึบนี่แน่100,000 100,000โอ้โห ใช้ตังค์โคตรเยอะนะครับห้องใต้ดินและนี่ก็คือห้องผลิตสินค้านำส่งออกทั่วโลกโอ้ยนี่มันเครื่องอะไรวะเนี่ยเครื่องผลิตอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ ต่อมานะครับต้องมาสร้างฝั่งนี้บ้างอาชึบเอาไม่ขึ้นอาชึบอาชึบอาชึบเอา เฮ้ยไม่ขึ้นเฉยเลยเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยทุกคนมันไม่ขึ้นนะครับหรือว่ามันมีคนโจมตีผมมาเนี่ยเดี๋ยวขอเดินไปดูด้านบนหน่อยนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอามาแล้วเหรอ มาแล้วครับคนมันดีเลยนิดหน่อยนะครับมาแล้วมาแล้ว ด้านบนให้มาสู้ไป ได้ตังค์มา10,000เฉยเลยแฮ่เป็นไงล่ะคิดจะมาโจมตีบ้านของฉันให้คิดดีๆก่อนนะเพื่อนเปิดหน่อยชึบนี่เอาเปิดไปได้เปิด เปิดหรือยังอ๋อเปิดแล้วทุกคนอ๋อมันเป็นห้องข้างๆนะครับเฮ้ยมันเป็นข้างๆไม่รู้ว่าคืออะไรนะครับมันต่อออกมาข้างนอกนะครับเปิดได้ไหมแต่ผมเปิดได้ไหมเปิดแล้วก็วิ่งออกมาเฮ้ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเปิดได้นะครับแต่ว่าห้องใต้ดินเราสร้างเสร็จแล้วเป็นห้องเก็บของนะครับใต้ดินนะครับส่วนข้างบนก็เป็นกองทัพของ Clockman ของเรานะครับ นี่เลยนะครับกองทัพ Clockman ของเรา เฮ้ยเดี๋ยวผมขอไปเก็บตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมก็จะเรียกบอสให้มาโจมตีบ้านผมหน่อยแล้วกันอ่ะชึบนี้โอ้โหด้านบน ชึบนี่ตังเราจะพอปะเนี่ยเอ้ยอันนี้อีกแล้วทุกคน มันคืออะไรเอ่ยชึบนี่แน่นี่แน่เก็บนี่แน่นี่แน่เป็นท่ออะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ยนี่ไง นี่อะไรเอ้ยกองทัพของเราเอ้ยตังเหลือ82,000แล้วชึบนี่โอ้ยหมดแล้วทุกคนตังไม่พอนะครับเฮ้ยมีชั้นนี้ด้วยเฮ้ยโคตรเท่เลยปีนขึ้นไปบนฟ้าก็ได้นะครับ โหอย่างสูงเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยกองทัพของเราโอ้โหโคตรโหดนะครับโดดลงมาหน่อยชึบนี่แต่ว่าตอนนี้นะครับตังของเราหมดแล้วชึบนี่เก็บไปอีก300,000นะครับโอ้โหอย่างเยอะเดี๋ยวมาได้เวลาโจมตี ฉันจะวิ่งโจมตีโอ้โห TV Man ปรสิตเอ้ยจัดการไปเพื่อจะให้มันเข้าบ้านได้ได้ลูกพี่นี่แน่แกไม่สามารถเข้าบ้านฉันได้หรอกนี่เอาติฉันไปกิน นี่แน่ยังไงเอ่ยโอ้โหมันโจมตีบ้านผมนะครับงั้นผมขออัพตัวละครก่อนดีกว่านะครับอ่ะขออัพตัวแรกหน่อยเอาชึบนี่ตัวแรก60,000เอาชึบเลเวลที่4เหรอใช้300,000โอ้ยตังเราไม่พอนะครับเราขออัพนิดหน่อยก่อนแล้วกันอันนี้อัพเป็นเลเวล2 แล้วก็เลเวล3โอเค ก็จะเป็นคิริโตะนะครับไอตัวนี้อัพเป็นเลเวล2หน่อย 56,000 77,000ชึบเลเวล3 Speaker นะครับ ตัวต่อมานะครับอัพเป็นเลเวล2ได้ตังค์มาอีกตังค์เหลือ10,000เดียวแล้วเฮ้ยไม่พอนะครับ โอ้โหอย่างโหดนะครับโคตรกินตังค์เลยอะไอตัวนี้หน่อยเอาชึบในเลเวล2เอาชึบใน เลเวล3ส่วนไอตัวนี้ 52,000โอเค TV Man นะครับโอ้โหโคตรเท่ TV Man ตอนนี้มีตังค์อยู่ 23,000เก็บก่อนอะจึ๊บ เก็บตังค์แล้วก็มาอัพต่อ อัพอะชึบผมจะอัพให้ได้เยอะที่สุดนะครับ 20,000อะจึ๊บนี่เรียบร้อยตรงนี้เก็บตังค์อีกรอบนึง แล้วก็มาอัพไอตัวนี้นะครับโอ้ยโคตรเยอะนะครับผมว่าอัพไปพอ 80,000อันนี้ 60,000ไม่พอนะครับไอตัวไหนอันนี้ 6,000ได้อยู่นะครับ 6,000อะจึ๊บนี่แล้วก็ 9,000นะครับเอ้ยใจเย็นเพื่อนอะจึ๊บอัพช่วย 9,000 โอเค ตัวต่อมากันเลยนะครับเฮ้ยอย่าบอกนะว่านายโจมตีบ้านฉันอ๋อใช่แล้วฉันจะมาโจมตีบ้านของแก ฮ่อแกไม่รอดหรอกเฮ้ยมันมีคนเข้าบ้านผมเมื่อกี้เห็นอยู่นะเพื่อนนายเข้าบ้านฉันมาได้เลยนายจะได้เจอดีแน่กองทัพของฉันไม่ธรรมดานี่คือ Telephone Man นะครับจึ๊บนี่ เฮ้ยมันตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ย skibidi อะไรครับเนี่ยฉันคือเครื่องบิน skibidi toilet ฮ่าฮ่าฮ่าฉันจะเข้าไปโจมตีบ้านของแกให้ราบคาบไปเลยเฮ้ยไม่มีทางหรอกนี่แน่นี่แน่เป็นไงล่ะเจอตีของ Clockman ผมอย่างโหดเลยนะครับเก็บตังค์ก่อน เดี๋ยวผมขอไปอัพอันนี้ก่อนสูงสุดหรือยังเอ่ยอันนี้คือเลเวลถัดไปคือ อ๋อเลเวลถัดไปก็คือระดับไททันนะครับ ต้องอัพให้มันเป็นตัวระดับสูงที่สุดก่อนนะครับทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตังของเราสร้างเรือไปจนแบบว่าเกือบครบแล้วอีกนิดนึงนะครับเหลืออีกแค่ 10% เท่านั้นก็จะสร้างเรือครบละชึบนี่เก็บตังค์เก็บตังค์ เย้ ได้ตังค์เพิ่มแล้วแฮ่ๆอัพไอตัวนี้ถึงสูงสุดหรือยังเอ่ยสูงสุดแล้วเหลือแต่อัพระดับไททันนะครับแล้วก็ตัวต่อมา 15,000 โอเค 20,000อาชีพเลเวล3นะครับคือเลเวลสูงสุดไอตัวเนี้ยโอ้โห 35,000เลยเหรอเพื่อนเยอะเกินนะครับตังของเราไม่เพียงพอเราจะต้องมาเก็บตรงนี้ก่อนเอาซื้อโอ้ได้แค่ 60,000นะครับ ตรงไหนเอ่ยไม่อัพตรงไหนเอ่ยแถวๆนี้แหละด้านบนนี้ไอตัวด้านบนนะครับยังไม่ได้อัพเลยไอตัวนี้รับหรือยังเอ่ยไอตัวนี้เลเวล1อยู่อ่ะ 60,000 60,000พอดีนะครับโอ้โหหมดตัวเลยโอ้โหอัพทีเดียว 60,000เลยนะครับมารอบนี้ผมขอเรียกบอสของมันมาโจมตีบ้านผมหน่อยละกัน เอาบอสโหดที่สุดเลยละกันนะครับอาชีพนี้อยากโจมตีบอสโหดที่สุดขอสุ่ม spin ก่อน ได้อะไรเอ่ยมาแล้วโอ้โหบอสโหดที่สุดโอ้โหมาแล้วทุกคนเฮ้ยเราจะไหวปะเนี่ยฮ่าฮ่าฮ่าแกเรียกฉันได้ไหมฉันมาตามคำเรียกร้องของแก บ้านแกได้ระเบิดแน่เฮ้ยไม่มาแล้วทุกคนเฮ้ยมันคือ UFO เฮ้ย UFO อะไรวะเนี่ยเป็นหัวกะโหลกนะครับโอ้โหบอสที่แข็งแกร่งที่สุดในแบบนี้เลย อาชีพผมขอขึ้นไปอัพก่อนตังค์ไม่พอนะครับตัวนี้ก่อน 80,000 ไอตัวนี้เท่าไหร่ 80,000 โอ้โหไม่พอนะครับยิงมาเลยเพื่อนได้เลยลูกพี่นี่เดี๋ยวผมช่วยยิงเอ้ยมันมาแล้วทุกคนโอ้โหอย่างโหดเลยนะครับ นี่ได้เวลาเปิด ulti 80,000อาชีพนี่อัพ 80,000 นะครับแต่ว่าบอสใหญ่ไปมาแล้ว อาชีพนี่เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์โอ้โหตังค์เราไม่พอไหวปะเนี่ยโอ้โหเลือดมันยังเต็มอยู่เลยทุกคนไอหัวกะโหลก skibidi ตัวนี้เฮ้ บ้านแกได้ระเบิดแน่ฉันมีปืนเป็นอาวุธฮ่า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 โอ้โหลูกน้องมันก็เลือดโคตรเยอะนะครับทุกคนลูกน้องมันเป็นตัวอะไรวะเนี่ยเป็นปรสิต Speaker ปรสิต TV Man ปรสิต cameraman โอ้โหมาครบเลยนะครับเฮ้ยไปนะเพื่อจัดการมันโอ้ยไม่นะบ้านของฉันเฮ้ยไปไกลๆไอ้พวก หัวชักโครกไปไกลๆเอ้ยทุกคนบ้านผมแตกแน่เลยเฮ้ยมันโจมตีแล้วทุกคนโอ้โหนี่ผมอัพยังไม่ถึงสูงสุดเลยนะครับเนี่ยอันนี้เลเวลไหนเลเวล1อยู่นะครับคุณอ่ะอัพเลเวล2ให้มันหน่อยเลเวล2ไป ชึบได้ไหมเลเวล2นะครับนี่ปล่อยพลังนี่ยิงปล่อยพลังยิงเข้าไปเอ้ยเข้าบ้านผมแล้วทุกคนขอเคลมตรงนี้ก่อน 100,000 เหรียญ อัพตัวนี้ก่อนอัพตัวนี้ก่อนอัพตัวนี้ไหวไหมไหวไหมเอาชึบเอ้ยไม่ไหวนะครับอัพขั้นสูงสุดแล้ว เย้ยแพ้นะครับแต่ว่าได้ตังค์ตั้ง 6,000 เลยนะครับเราไม่สามารถเอาชนะไอ้พวก skibidi หัวกะโหลกได้นะครับ มันแข็งแกร่งเกินไปโอ้โหโคตรแข็งแกร่งนะครับผมขออัพไอ้ตัวนี้ก่อน 130,000นะครับเลเวล2โอ้โห ใช้ตังค์โคตรเยอะไอ้ตัวเนี่ยเฮ้ยเอาเป็นว่าใน EP นี้นะครับทุกคนเราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับทุกคนผมไม่สามารถเอาชนะไอ้ UFO Skibidi ได้นะครับเดี๋ยว EP หน้าผมจะมาล้างมือใหม่นะครับทุกคนสุดท้ายนี้ฝากน้องช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปนะครับบ๊ายบาย